เฮ้ย ในที่สุดก็ได้มาร้านนี้แล้วร้านชื่ออะไรนะร้านชื่ออะไร
สีเทาๆสีที่อ๋อชัดเอา
ร้าน
ชัด
Boost of Restaurant เอ้ยวันนี้แขกรับเชิญเขาบอกว่ามีสองคนจ้าขอเรียกเสียงอะไรได้ไหม
พี่จ๋า เรียกเลย
พร้อมได้เดี๋ยวเขาหายตัวไปเลยนะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม ว้าว ผลงานชิ้นแรกมีอะไรครับ
คืออะไร
นี่ก็ทานอาหารปกติแหละครับผม
ไม่ปกติที่ทำยังไงตีลังกาเหรอ ไม่นะ
ตะแคงกินนะ
ไฮโซ
เฮ้ย ในที่สุดก็ได้มาร้านนี้แล้วโอ้ย
ยี่สิบสอง
ตื่นเต้นตื่นเต้นทำไมตื่นเต้น
สุขุมวิทยี่สิบสอง ร้านนี้ร้านนี้มันอยู่ตรงมันกลางซอยแบบสวยสวยร้านชื่ออะไรนะร้านชื่ออะไร
สีเทาๆ
สวยเป็น
ร้านชื่ออะไร
สีเทาๆสีเทา
หมอแล้วควันเป็นหมอแล้วควันมาหมอควัน
ร้านคือแบบโอ๊ยพรีเมียมพรีเมียมพรีเมียม
เทาๆมาสาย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 ชื่อร้านชื่ออะไรลง
ไหนพี่เฟย์มาหน่อยต้องตอบมาหน่อยต้องตอบ
ร้าน Boost of Restaurant โอ้ยสุขุมวิทยี่สิบสองร้านสุดพรีเมียมแบบนี้นะคะเอ็นแบบนี้พบกับพวกเราเช่นเคยกับรายการเลียขอบปากจ้าเฮ้ย
ชัดเอา ชัด ใช่ค่ะ อีกแล้วเฮ้ยอีกแล้ว
แล้ว วันนี้แขกรับเชิญเขาบอกว่ามีสองคนจ้า
ผู้ชายเหรอ
สองไทยเออรายการเราไม่มีแขกรับเชิญผู้หญิงปะวะ
เออเดี๋ยว
เอาแบบผู้ชายไง
เออ เขาบอกว่าวันนี้มีทั้งหนุ่มตี๋แล้วก็หนุ่มลูกครึ่งอุ้ยชอบแบบไหนชอบแบบไหน
ตรงชอบแบบตี
เอา
ชอบแบบเออ
เอามีมี choice ไหม choice จะเอาฝรั่ง
ไม่มีมีแค่มีแค่สองคนไม่ใช่สองคน
ฝรั่ง
เอาพละอาแต่ตอนนี้พร้อมกับพบกับเขาหรือยังพร้อมพบกับเขาหรือยัง
พร้อม
ขอเรียกเสียงมาได้ไหม
ได
เรียก
พร้
้
เลย
อมแล้วเดี๋ยวเขาหายตัวมาเลยนะ
ได้
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ว้าว สวัสดีครับ ผมชื่อจูเลียนนะครับ ผมเป็นลูกครึ่งมาจากอเมริกานะครับ
สวัสดีครับ ผมมีนน็อตครับผม ตอนนี้ก็เป็นดารานักแสดงครับผม แล้วก็เป็นนายแบบด้วยครับ
โอ้ย
อะไร
งานดีพรีเมียมแถวแบบเนี้ยแถวแบบเอ่อโฮมโปรไม่มีนะจ๊ะ
ตี แล้วแล้วต้องมีที่ไหน
อ๋อแต่ว่า ไบเทคบางนามีปะ
บางทีมันก็พอมีเขามี
ไม่มี
อ๋ออีกเรื่อยๆเหรอ
อะไรอย่างนี้เออ
อะไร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 
ก็ระดับก็ระดับนายแบบอ่ะ
เรามาทำความรู้จักกับเขาสองคนดีกว่า
ได้
คนแรกเลยน้องจูเลียต
จูเลียต
อ่านว่าจูเลียตถูกไหมถูกไหม
โรมิโอและจูเลียตล่ะค่ะ
ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วเอ
อ่าโรมิ้โออยู่ไหนแล้วจูเลียต
ย โร มิโอโรมิโอโอ
<laughs>
เขาชื่อจูเลียนโรมิโอแกแต่งตัวเอออ่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ผมเพิ่งเรียนจบมาจากอเมริกาครับ
อ๋อ
โอ้ย
ใช่ ผมเรียนจบธุรกิจกับตอนนี้ผมเล่นหุ้น
เล่นหุ้น
มาจาก
เล่น
เอ้ย
ใช่
หุ้น
ธุรกิจแบบลูกคนรวยอะไรเงี้ยเออพวกแกมีความรู้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกีฬา
หุ้นเขา
ใช
นอกจากเล่นหุ้นแล้วกี่ฬาที่ชอบอยากรู้อยากรู้กีฬาอะไร
เออเออกีฬาที่ชอบ
กีฬาที่ชอบกีฬาที่ชอบทำอะไรครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกกีฬากีฬากีฬา
อ๋อกีฬาผมชอบเล่นกอล์ฟ
เล่นกอล์ฟโอ้ยกีฬาไฮโซ
เล่นกอล์ฟแคดดี้
แคดดี้ไหมแคดดี้เอออยากกางร่มอยากกางร่ม
แคดดี้แคดดี้ อยากกังลบอยากกังลบอ๋ออยากกังลบยังมีแคดดี้ส่วนตัว
เทคแคร์
รับสมัครได้ไหมหน้าแบบเนี้ย
ได้ได้ได้เลย
อุ้ย อยากรู้เรื่องราวตอนเด็กๆตอนเด็กเป็นยังไงบ้างฮะ
อ๋อตอนเด็ก
โตมาแล้วหล่อเลยหรือว่าไง
อืมอืม
ไม่ใช่ตอนเด็กๆผมเป็นเนิร์ดนิดหน่อย
เนิ
เป็นเนิร์ด
ร์ดเป็น
ใช่
เป็นแบบเด็ก
พยาบาล <laughs> ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
เด็กเนิร์ดเออยังไงยังไงคือ
เนิร์ดแบบใส่แว่น
ใช่
แบบไม่ไม่มีแววอะไรเลย
อ่านหนังสือ
เมื่อเมื่อก่อนผมชอบแบบอ่านหนังสือเยอะชอบชอบเล่นเกม
อ๋อเป็นคนเล่น
อะไรแบบนั้น
อ๋อ
เกมอ่า
ใช่พอตอนผมประมาณอายุสิบหกผมเปลี่ยน
อ่า
เปลี่ยนตัวเอง
ผมเปลี่ยนแบบออกกำลังกายอะไรแบบนั้น
อ๋อ
อ๋อ
ใช่เล่นกีฬา
แล้วก็แล้วก็มีคนมาบอกว่าเราตัวเองเริ่มดูดีแล้วก็เข้าสู่วงการเมื่อไหร่อายุเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ อ๋อประมาณว่าประมาณสิบแปด
สิบแปดถ่ายแบบแล้ว
สองปีผ่านมาก็คือดูดีขึ้นเลยผลงานชิ้นแรกมีอะไรครับ
ใช่
ผลงานชิ้นแรก first
คืออะไร
ที วี ซี commercial before
yes
อ๋อ ที วี ซี commercial ผมเป็นนางแบบของ
หรือว่ามีแฟชั่นไหมในแบบอ่า
ในแบบของ
อ่าน้ำหอมเซเรซ่าครับ
โอ้ยเรา on air ที่นี่ไป
ใช่
อ๋อ
ครับหรือ on air ที่เมืองนอก
ใช่ที่อ่าเมืองไทยครับ
เมืองไทย
อ๋อเมืองไทย
ใช่
อ๋อ
ด้วย
ครับไปใช่ครับไปถ่ายที่ดูไบ
เป็นแบรนด์ไทย
โอ
โอ้โหแต่ว่าบินไปถ่ายที่ดูไบสุด
้ย ถ่ายที่ดูไบ
ใช่
ยอด
จริงเก่งแล้วคือคือ
ใช่กับพม่าด้วย
จริง
พม่าด้วย
ใช่
พม่าด้วย
ชีวิตจริงก็คือเดินทางรอบโลกอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่ผมไป ประเทศเยอะแล้ว
แต่เรื่องเยอะแล้ว
ประเทศเยอะแล้ว
คือพาสปอร์ตเขาเนี่ยนะเรียกได้ว่ากางออกมานู่นยาวไปถึงนู่นจากพระรามแปด
ใช่ใช่
ผ่านตมโดยที่ไม่ต้องมอง
ตมบอกให้ผ่านไปเถอะที่เกียจถามเออ
ไปเลยใช่
อึ้งอยู่อึ้งอยู่อึ้งอยู่
ออร่ากระแทกตาเลยนะ
โอ้ตายแล้ว ตายแล้วเลือดตาจะพุ่ง
เลือดตาแทบกระเด็น
ใช่ค่ะเดี๋ยวนิดนึงอยากรู้อยากรู้หน้าอย่างเงี้ยจริงป้าว่าเขาบอกว่าโสดแต่เราไม่เชื่อเอออยากรู้อยากรู้เร็ว
โอ้ถ้า
แงะแกะเดา
ถ้าถ้าคือถ้าถ้าสมัยนี้จะตอบว่าเอ้ยโสดครับมันก็มันก็ดู basic ดูเชยไหมพี่
เออ ต้องบอกว่าไงต้องบอกว่าไง
ก็คือเอาจริงๆนะคือมีคนในใจแล้ว
อ่า ไม่เอานะแบบมีพ่อมีแม่ไม่เอาอันนี้ไม่เอาพี่ไม่ชอบพี่อยากรู้
มีคนในใจแล้ว
อันที่คนในใจแล้วบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
เออยังไม่ชัวร์ตอนนี้ยังไม่ชัวร์เราเรา
เอายังไม่ชัวร์แต่ว่ามีหลายใจเพราะว่ายังไม่ชัวร์
ใจเดียวมีใจเดียว
อ๋อโอเคโอเค
ใจเดียวสี่ห้องแบ่งกัน
ตายแล้วหน้าตาดีๆอย่างนี้อยากรู้นิดนึงว่า
โอ้
วันวันหนึ่งเนี่ยทานอะไรถึงหล่อเออ
เอาจริงๆนี่ก็ทานอาหารปกติแหละครับผมก็อาหารตามสั่งทั่วไป
แล้วไม่ปกติที่ทำยังไงตีลังกาเหรอไม่น่าใช่นะ
อาจจะตะแคงกินนะ
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับ
เล่นเหมือนเดิม
เอยอยากรู้อีกนิดนึงอะว่าปกติตะแคงกินจริงเหรอ
ไม่จริงพี่ก็
อ๋อ
นิดหน่อยหน่อย
อะไรนิดๆหน่อยๆพี่ไม่
อาถาม
เป็นเป็นเป็นมุกขำขันนิดหน่อยเฉย
เข้าใจ อ๋อคำขานใจเหรอลูก
ครับ
ครับก็ได้ครับเอางั้นก็ได้ครับผม
เอออยากรู้อีกนิดนึงอะไรคะที่ทำให้เราแบบดูดูดีสุขภาพดีและดูแลร่างกายยังไงเออ
เป็นเมนูโปรด
เมนูโปรดเหรอครับเอาไปเอาเป็นเมนูใช่ไหม
ใช่ ใช่
ถ้าเมนูสำหรับมีนเหรอมีนไม่มีเมนูตายตัวนะ
ค่ะ
คือตื่นเช้ามาคืออยากกินอะไรก็กินเอางี้ดีกว่า
เอาเอาเอาแบบที่ชอบ
เอาเป็นว่าตู้เย็นมีอะไรตอนนั้นกินหมด
ใช่ใช่ครับถ้าเย็นมีอะไรตอนนั้นกินหมด
โอ้ก็แต่ว่าถือว่าเป็นคนที่มีทัศนคติในการกินที่ดีนะมองกว้างๆในตู้เย็นเนาะเออลดลดอ่ะแล้วพี่อยากรู้อีกนิดนึงอะไรที่ทำให้เราเข้าวงการนี้ได้เออ
ใช่ จุดเริ่มต้นนะครับมีนมาจากตอนแรกเลยเล่าก่อนเท้าความตั้งแต่ตอนช่วงมัธยม
มัธยมมอะไรดีคะ
เอาตั้งแต่มหนึ่งถึงมหก
คุณพระ
แบบรวบๆเลยนะ
อ่ามต้นมปลายค่ะ
ตอนนั้นนะมีนเป็นนักแสดงโขนอยู่
โอ้โหเล่นโขนด้วย
คุณตายแล้วใส่จงกระเบนเนาะ
ใช่ ชุดโขนเลยครับเครื่องโขนหมดเลย
ก็คือสวมสวมสวมเสียง
ไม่ธรรมดาใส่ว่ามี
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่แล้วพอมาตอนม ห้า มีนได้ทำงานเกี่ยวกับการตัดต่อ เอ็ม วี วิชาหนึ่ง
อ๋อ
แล้วตอนนั้นคือเราทำหมดเลยถ่ายด้วย แสดงด้วยใช่แล้วก็คิดพล็อตเรื่องด้วย
พูด ด้วย ตัดต่อ
เราก็เลยมีความสนใจทางด้านแบบการแสดงอะไรพวกนี้เราก็เลยแบบอยากจะมาทำงานตรงนี้ครับ
แต่ว่ามีหัวเคียร์ชิปไปว่าวงการอยู่แล้วเนาะถูกต้องไหม
ค่ะ
ครับครับมีบ้างนิดนึงครับ
ยอดจริง
อันนี้อันนี้คือโตมาหล่อเองหรือว่าค่อยๆหล่อหรือยังไงพ่อแม่ให้มา
พ่อแม่ให้มาครับผม
ๆโอ้โห
ใช่ครับพ่อแม่ให้มา
นี่ก็นี่พ่อแม่ให้มาเหมือนกันให้ตังค์มา
แล้วก็เนรมิต
ไฮโซ อ่ะเรามาพูดเรื่องอาหารกันบ้างแต่แรกข้างหน้าเขาก่อนดีกว่า
อ่ะ อ่า อ่ะ
อ่ะ
เออ
อันนี้เป็นคนแพ้กุ้งไหมครับ
อันนี้อันนี้คืออะไร อันนี้เป็น chili paste fried rice with shrimp
อ่าใช่เขาบอกว่าเป็นข้าวผัดที่มีส่วนผสมของกุ้งและ
ว้าว
เอ่อ
กุ้งที่นี่ขอโทษนะ
ตัวใหญ่เท่าแขนเลยนะ
ให้ความสดใหญ่เท่าแขนอันนี้ตอนมานี่ใหญ่เท่าแขนพอเว่ลาลงผัดเครื่องเสร็จปุ๊บอาจจะหดลงนิดหน่อยเออแต่ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดพอรับได้พอรับได้ไหม
ใช ใช่นิดเดียว ไม่น่าเกลียดน่ารัก รับได้
รับได้เนาะอยากจะให้น้องลองชิมอ่ะจูเลียนลองชิมดูครับ
อ่ะอาชิมเทสหรอ
ชิมเลย
ชิมอะไรชิมกุ้ง
ชิมกุ้งชิมข้าวชิมเลย เรียกได้ว่าการตกแต่งจานที่นี่นะครับก็คือแบบว่ามีการคุมคุมดีไซน์
ใช่
ธีมเขาจะเป็นแบบอารมณ์ประมาณเทาสีขาวใช่แล้วก็อันนี้คือกุ้งเน้นๆนะอ่ะเดี๋ยวให้ให้ดูของกุ้งของที่นี่
มันจะไม่น่าเบื่อ โอ้ย ว้าวโอ้
ว้าว
โอ้
อร่อยมาก
ว้าว
อร่อยมาก
Amazing อ่ะเมนูต่อไปเลยค่ะที่น่าสนใจก็คือเป็น Chicken Ham Cheese Wrap นะคะอุ้ยอารมณ์เหมือนเป็นไก่แล้วก็สอดไส้ด้วยอาจจะเป็นตัวแฮมเนาะน่ากินมากๆแล้วก็เสิร์ฟพร้อมซอสรวมไปถึงเลมอนตัดความเลี่ยนด้วย
เฮ้ยคือแบบน่ากิน โอ้ย
สุดยอดมากๆนี่แค่
อันนี้ต้องลองต้องลองอ่ะเดี๋ยวให้พี่มีนลองกินก่อนเลยละกัน
อ่ะพี่มีลองชิมค่ะ
ได้ครับขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับจานอาจจะแบบใหญ่นิดหน่อยแต่ความอร่อยเนี่ยครับปาก
ใหญ่มาก จะบอกว่าอันนี้เขาบอกเป็นเป็นเป็นชีสใช่ไหมฮะ
ใช่สั่งด้วยชีสแล้วก็
ขอขอข้อนึงแล้วกันนะฮะ
แน่นเต็มคำนะครับ ข้างในรู้สึกเหมือนจะเป็นคล้ายเบคอน หรือเป็นไก่
จริง อร่อยเต็มตื่น
เน้นคำใหญ่ๆเลยนะ
เอาเลยนะ
เอาเลยพี่มีนเอาเลย อุ้ย
อุ้ย
ว้าว
โอ้ยอันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้มีนหิวหรือว่าอะไร
โอ้โหวัยกำลังโตเลยพี่เฟย์จริง
วัยกำลังโตกินนี้แบบคำนี้แบบใหญ่มาก
จริงเท่าแขน
เท่าแขน
อืมอืมอืม
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกเกินบรรยาย
ใช
เพราะมาอร่อยจริง
่ มันหอม เนี่ยขนาดแค่ดมกลิ่นยังหอมเลย
อันนี้ก็คือเดี๋ยวอันนี้ก็คือเขาเป็นเป็นเป็นไก่เป็น chicken ใช่
อันนี้ก็เป็น chicken ham cheese wrap
ไหม เอาเดี๋ยวเราลองชิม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 
อ่าได้พี่เฟย์
อันนี้เป็น chicken คุณผู้ชมคือเนื้อเขาแน่นมากนะเนื้อเขาแน่นมากแล้วเขาจิ้มกับซอสเลยนะ
ไก่ เนื้อแน่น แน่นแบบหายใจไม่ออกทุกอนูนิ้วเลยพี่เฟย์
อร่อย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 
ว้าวหิว
อร่อยลองชิมดูลองชิมดู อร่อยอร่อย
อ๋อเป็นไงบ้างคะ taste โอเค good very good yeah
จบไปตอนนี้นะครับ exclusive อีกจานหนึ่งของเราแล้วเขาเรียกว่า eggplant parmigiana จานนี้เลย
จริงเหรอ
เขาเรียกว่าเป็นมะเขือม่วงนะแล้วก็ข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในเป็นอะไรกันนะข้างในเนี่ยนะครับโอ้โหแบบแน่นหนักข้อมูล
ว้าว
ไม่เคยกินมาก่อนนะครับ
กินเลยนะเดี๋ยวลองกิน
สุดติ่งกระดิ่งแมวนี่แหละ อืม ไม่มีความเหม็นเขียวไม่มีความเป็นแบบผักอ่ะ แล้วก็มันมีชีสด้วยคุณผู้ชม อร่อยคล้ายๆอิตาเลียน food รสชาติโอเค
ไม่ครับผม
อร่อยมากๆลองชิมดูครับ
อ่า taste
ลองชิมดูครับ อ่ะลองชิมดู
หิวหิว
เป็นยังไงพี่
อร่อยอ่ะอร่อย อร่อย
อยากอร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อุ้ยแต่ที่ตกแต่งจานสวยจริงๆพี่เฟย์
ที่นี่เขาตกแต่งแบบแนวฟิวชั่นด้วย
ใช่แล้วก็แบบจานก็ไล่สีมันก็สวยแล้วก็ดูเป็นการเพื่อน
แล้วที่นี่นะคะบรรยากาศที่นี่นะเขาจะเป็นเน้นพวกคนแบบว่าลุค
อบอุ่นเนาะ
first jobber คนทำงานมาสังสรรค์ปาร์ตี้กันในซอยสุขุมวิทยี่สิบสองหรือย่านนี้อาจจะมีพื้นที่ใกล้ช่องสามพื้นที่หลากหลายแต่คนที่แบบว่า
ใช่
hangout กันที่นี่สามารถมาที่นี่ได้ที่นี่เขาโดดเด่นทางด้านอาหารเครื่องดื่มมากมายนะอยากให้ลอง
ใช่ มีเป็นพวกบาร์ด้วย
ถูกต้องส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่นี่ไปชอบไปเที่ยวแถวไหนครับและจะลองพาสาวไปเที่ยวที่ไหนดีกว่า
อ่าพาสาวไปเที่ยวที่ไหนเดท
พาสาวไปเดทแรกที่ไหนดีกว่า
ผมชอบไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
เซ็นทรัลลาดพร้าวไปกินไรกินไรที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
เจนมา คนเยอะ แต่คนมาเยอะไปหมดเลย
กินไร
ไม่ไม่ผมไม่ได้กิน
อ๋อ
ไม่ได้ดื่มเยอะ
อ๋ออืมผมไม่ได้ถามเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ถามเรื่องดื่ม
ใช่
ตัวอ๋อโอเคก็คือไปกินข้าวที่เซ็นทรัลลาดพร้าวใกล้บ้านอยู่แถวนั้น
อ๋อ กันนะครับ
ใช่เหลือบาร์อ่าเดอะมอลล์นามวงวาน
ใช่
อ๋อเดี๋ยวมา
เดอะมอลล์งามวอวาน
วาน
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
ชอบผม
ชอบ
ผมชอบกินไวน์แดง
ทำไมจึงชอบกินไวน์แดง
ทำให้สุขภาพปลอดภัย
ทำไมสุขภาพดี
ใช่
ว้าว very good
กับทำให้หัวใจเต้นแรง
สามารถคนไฟทันแรงว้าว amazing
ใช่ใช่
เมนูเส้นอันนี้เลย
ใช่ครับผม
เส้นเส้นอันนี้รู้ไหมเมนูอะไร หอมค่ะ
เมนูอะไรคะ
ให้เดาติ๊กตอกติ๊กตอกสปาเกตตี้อะไร
สปาเกตตี้อันนี้แหละกล้วยอะครับผมอ๋อไม่ใช่กล้วยเหรอ
ไม่ใช่ หอยเชลล์
อ๋อสปาเกตตี้หอยเชลล์ครับผม
ที่นี่หอยใหญ่มาก
ใหญ่กว่าที่อื่นเลยนะ
จริงใหญ่แบบ
เพราะว่าดูสดๆดูฉ่ำๆเนาะหอม
อยากกินแล้วอะ
อยากกินแล้วเออ
อุ๊ยอยากกินแล้วว่าอ่ะพี่มีนเริ่มเลย
เดี๋ยวก่อนกินต้องถามอีกนิดนึงอยากจะรู้ว่า
ครับ
ตอนที่ชนะอันดับหนึ่งเนี่ยเนี่ยเวทีอะไรอยากรู้อยากรู้
อ๋อ ครับครับก็มีนชนะเวทีประกวดของ The Not Idol Man by Sonya นะครับ เป็น The Winner ครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย The winner ตายแล้ว
เป็น the winner
อันเนี้ทินเนอร์
ตัดใหญ่เลย
ก็เดี๋ยว
อ่ะเริ่มให้มีนลองรับประทานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดุมหล่ออันดับหนึ่งนี่ต้องชิมนะว่ามันเป็นยังไงแล้วแล้วอธิบายด้วยเป็นยังไงมาค่ะมาลองกันว่า
ได้ได้ได้ครับเริ่มเลยพี่มีน
ที่นี่เป็นยังไงกัน
มาลองกัน อะไร
อืมนี่ก็ส่อง หอยกระเด็นค่ะ
เก็บหอยจ้าเดี๋ยวไม่มีใช้
หอยยังไม่ตายเมื่อกี้
หอยสดหอยสดนะคะ
จัดไปนะครับคำใหญ่ๆเลยครับผม
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณแฟนน้องกาวคุณหนุ่มโอ้ยเป็นยังไงบ้างฉันอยากเอาส้อมเสียบแล้ว
โอ้ ย สุดสิบสอง
อืม
โอ้
พูดไม่ออกเลยเห็นไหมฉันรู้
มันแน่นดีของ
มันติดอร่อยไงติดในรสชาติ
จะเชิงไปเหมือนผัดขี้เมาก็
เชิง ก็ไม่ใช่
ไม่เชิงนะใช่มันมันมีกลิ่นที่แบบ
กลมกล่อม
สมุนไพรมีไหมสมุนไพรใช่ไหมหรือไม่ใช่
จริงๆว่าใช่นะคืออธิบายไม่ถูกเพราะเราเพราะเราไม่เคยกินแบบนี้ไง
อ๋อ
โอ้ต้องมาที่
ใช่
แสดงว่าไม่เหมือนที่ร้านอื่นแน่นอนมีถึงอธิบายไม่ถูกเพราะว่า
นี่ ใช่
และดู
ความอร่อยไม่เหมือนใครใช่ไหม
อ่ะมาชิมหอยชิมหอยตัวใหญ่มาก
เบลเลอร์เลยอะ
อ้ำ สาวๆคะที่นี่นะคะ จะบอกได้เลยว่า
หอยใหญ่
หอยใหญ่มาก
มาก
หอยสดหอยดิ้นหอยยังไม่ตายหอยกระเด็นเมื่อกี้
ไม่ต้องไปถึงหัวหินแล้ว
เออ
มานี่ก็ได้
เออ สุขุมวิทเป็นเป็นแหล่งมีหอยสุขุมวิทซอยยี่สิบสอง
ใช่ครับผม
บาสโค
ถูกค่ะ
รสชาติน่าจะดีขอลองก่อนละกัน
อืม
เมื่อกี้นะเมื่อกี้แบบจากซบๆนะ ไล่มันนี่
อะไรอ่ะ
โอ้โห มันดีดมันดีด
มันดีด ในดีด
รสชาติดีคุณผู้ชม เขาเรียกว่าค็อกเทลผสมแอลกอฮอล์แบบว่าประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือกินแล้วแบบสดชื่น
อ๋อ สดชื่นกระปรี้กระเปร่า
มีความสุขกระปรี้กระเปร่า
อืม
ต้องลองนะต้องลอง
ต้องลองต้องมาที่นี่ต้องห้ามพลาดสำหรับเมนูนี้
เมื่อกี้ก็บอกว่าพูดถึงเรื่องอาหารเรามีเนื้อแกะมารับรองอาจารย์เมนูชื่ออะไรนะ
ใช่อันเนี้ย เวลาพาไปเดทต้องเมนูนี้เลย lamb shank with red wine
เออ เออ เอ้ย
แล้วก็เหมาะกับการดื่มไวน์พลางๆไปด้วย
ถูกต้อง อ่ะเดี๋ยวให้น้องจูเลียตลองก่อนเลยเพราะท่านอาจจะเป็นคนชอบเนื้อแกะ
อ่าพี่จูเลียตลองเลย พี่จูเลียตป้อนพี่เฟย์เลย
เป็นคนชอบแกะเกาอะไรอย่างนี้อ่ะ
แกเก่า ว่างวันไหน
นี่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 จูเลียตลองกินเองเลยอ่า
อ่าลองกินเองเลย
เนื้อแบบนิ่มมากนะ
เนื้อแบบนิ่มมากอันนี้นิ่มหรือเปื่อยก็ไม่รู้แบบติดไม่ติดกระดูกเลย
แล้วนิ่มมาก ละลายในปาก
ลองแล้วก็โอเค
อืม
อายุกินดู
ถามแกเรียกว่าวันไหน
แกะวางวันไหนไม่รู้แต่ตอนนี้มันอยู่ในปากของจูเลียตแล้ว
เป็นไงบ้าง red wine ด้วย
อร่อยไหม
and then red wine เออ
เลยว่าเลยว่าเออเลยว่าเออ
เป็นจะไดพ้องเจ้า
ตื่นแทน
แบบนิ่มนิ่มมาก
มันนิ่มมากนิ่มในปาก
กับอร่อย
แกะนะไม่ใช่ยาง
เนื้อน่ารับประทานมากใช่
ชอบน้องซอเขาอร่อยอร่อยอร่อยจริงโอ้ยชอบชอบชอบ
จริง
ลอง
พี่เฟย์ลองพี่เฟย์ลองแกะ
ลองแลมด้วย
อืมอร่อยมากเลย
ลองแกะ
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 จริงอร่อย
จำปะป้า
ลอง
ดูอาหารจานนี้กันค่ะหนุ่มหล่อว่ายังไงคะ
หนุ่มหล่อว่าไงคะพี่เฟย์ว่า
อ่าแนะนำหน่อย
อันนี้คือสเต็กพาคาด้านะครับผม
ว้าว
เป็นเรียกว่าสเต็กสเต็กเนื้อใช่ไหมฮะกับมีมันบดข้างล่างครับผมแล้วก็มีเบคอน
มีเบคอนด้วย
On top ด้วยเบคอนกรอบๆ
ใช่ครับ
แล้วลองชิมหน่อยสิว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ
ได้
เนี่ยทำรายการได้ได้แต่มองขอบปาก
แต่ขอขอกินมันบดก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินมันบดมากครับ เหมือนเหมือนเขาเรียกอันนี้เขาน่าจะเป็นซอสของสเต็กใช่ไหมคือมันมันมันกินคู่กับมันบดแล้วมันรู้สึกว่า เข้ากันเข้ากัน คือมันบดมันกรอบ มันไม่ค่อยมีรสชาติใช่ไหมเราเติมเราเติมซอส มันกลมกล่อมใช่ครับ
ไม่เอามีดแทงคอนะคะ
มาถึง เนื้อเนื้อเราดีกว่า
เอาเนื้อป้อนป้อนคุณแฟนตาหน่อยสิ
แฟนเก่าไม่กินเนื้อ
โอ้ยชอบมาก ไม่เอาดีกว่าให้น้องก็กินก่อนเพราะฉันรู้สึกว่าฉันน้องป้อนนี่น้ำหมากไหล
อ่าได้ได้ เราชิมเนื้อเนื้อกับเบคอนนะครับ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
เนื้อเขานุ่มมากเลยครับผม
ที่นี่นะคะอาหารทุกอย่างรสชาติจะกลมกล่อมแล้วก็เนื้อก็จะนุ่มมากใช่ไหม
บอก
ใช่ครับแล้วอีกอย่างคือเนื้อ เนื้อคือเนื้อดี
เนื้อดีเนื้อดีเนื้อสด
เนื้อสด ใช่
คุณผู้ชมตอนนี้เครื่องดื่มอันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น signature ของที่นี่เขาเรียกว่า
มันมีความพิเศษยังไงพิเศษ
Buzz Cove
อ๋อชื่อ Buzz cove
หลบ มะนาวเหรอ
เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงเป็นแบบเครื่องดื่มแบบมีไฟอ่ะ
เลย วิมีไฟได้ยังไงอ่ะมันเป็นเครื่องดื่ม
ต้องลองดูว่ามันมีไฟได้อย่างไร
จริงจริงจริง
มีไฟหรือเปล่ามีไฟหรือเปล่าไม่ใช่เธอเขาอ่ะมีไฟหรือเปล่า
ไม่มี มีไฟไหม you have fire
ฮัลโหลมีไฟไหม
โอ้
อุ้ย ไฟไฟไฟ
ไฟร้อนอ่ะ
ร้อนมากไหมอ่ะ
ไฟในสวงหรือเปล่า
โอ้ยแต่ตอนนี้มันอยู่ในแก้วเลยจ้าโอ้
โอ้ยเก๋อะคุณแม่ดูดไฟให้โชว์ดูหน่อยค่ะ
ย โอ้ ยอยากจะเอาปากโดนจ้วง
หนึ่งสองสามตายแล้ว
ดูดพร้อมอ๋ออ๋อ จ้วงลงธรณีจ้ะ
เชิญค่ะคุณแม่
น้องมีนอยากกินในเซอ
อ๋อกินเธอดื่มไฟเข้าไปแล้ว
เป็นไงบ้าง
โอ้ย เก็บอาการนะ
ร้อนหรือเปล่า
อ่า
เออร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่งทำร้อนหรือเปล่า ไม่ร้อนมันจมไปแล้ว
อ่า เปรี้ยว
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 หมายถึงหมายถึงน้ำเหมือนหนูเลมอนเลมอน โอ้โหคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับอย่างที่บอกว่าร้านเขาเป็นการจัดตกแต่งแบบอาหารแบบแนวอิตาเลียนเราก็ขอแนะนำจานนี้เลยเขาเรียกว่าชิสโซ นะครับแล้วก็เป็นสไตล์แบบว่าสแกนดิเนไอสแกนดิเนเวียนสไตล์นะครับอาหารจานนี้เขาจะบอกว่ามีส่วนผสมของเนื้อปลาด้วยแล้วก็มันฝรั่งด้วย เดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่าเป็นยังไง
เพลงดัง
นางมานี่คือแบบจานนี้คือพุ่งมาเลยนะคือชอบชอบเนื้อปลาที่ไหม้แล้วดัง
นี้อันนี้อร่อย
กลับบ้านแล้ว
เนื้อปลาคือกรอบแล้วก็ ลองกินดู ส่วนผสมคือน้ำสลัดที่เขาราดมาก็คือรสชาติโอเค กรอบแล้วก็นุ่มด้วยเนื้อปลาแล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วย
เพราะว่าพี่เขากินเยอะมาก เราไม่มีเนี่ย
ชอบ
ไม่กินอ่ะ
เวลางานมีไม่ค่อย
อันนี้คือ
หืมครั้งแรกเป็นไง
ก็ตอนรู้สึกว่าคือเรามีรักครั้งแรกเนาะ
ใช่
คือจะพูดว่าไม่เชิงว่าครั้งแรกก็ได้
อ่าฮะหลายครั้ง
คือแต่เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงเป็นคนที่เรารู้สึกว่า
รู้สึกดีแรก
ดีด้วย
รัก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 มาก
ๆรักเลย
เป็นรักที่หลงเนาะ
รักจริงๆ ใช่ใช่รักรักจริง
เรารู้จักคำว่ารักก็เพราะคนนั้นตอนม สี่ เนาะ
เป้กินอันนี้ก็ได้
ๆใช่ใช่ครับ
คุณพระเลขสี่
อ่าใครคือผู้โชคดี
ใช่
ใครผู้โชคดีคนนั้น
แล้ว อยากรู้ว่าอยากรู้ว่า
อยากรู้ว่าอะไรอีก
สเปคนางอ่ะเป็นแบบไหนหรอเอ
อ่าสเปคใช่ส
อ
เปค
คือถ้าถ้าถ้าย้อนไปตอนมัธยมนะครับ
อ่า
สเปคจะเป็นผู้หญิงดัดฟันผู้หญิงผมสั้นครับ
โอ้ยการฟันเหรอ
ไหนดูสิเอ้ยมันเยินไม่ได้
แต่
ผมสั้นผมสั้นอุ้ยแขนขาร่วงผมสั้นใช่เลย
คือคือ จูเลียนเห็นหล่อๆแบบนี้ครับ
ใช่แล้ว
สาวๆน่าจะติดตึม
อย่า
เราเป็นคนเข้าไปจีบเขาก่อนหรือเขาไปจีบเราก่อนตอบครับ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 
ผมไป
ผมไป
ผมไปจีบคนนั้น
อ่ะวิธีการจีบของเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะอ่ะจีบสมมติคนนี้เป็นสาวแรกเริ่มสาว
ผม จีบ
อ๋อ
แรกเยิ้มสาววัยก็ต่อ
อ่า
improvise ว่าคนนี้เป็นสาววัยประมาณสามขวบ
อ๋อ
you เข้ามาจีบอ่อย
เออ
อย่า
แต่ improvise อีนี่สวยมากอีนี่สวยมากเลย
Yes
เออ
เออ
gorgeous อย่า
อันอันที่แรกต้องถามอ๋อคุณชื่ออะไรครับ
ต้องถาม
What's your name?
ดิฉันชื่อแฟมคอร์
เอ้ยอีก again นะ มันชื่อแฟมเก้าแฟมเก้าแป๊กแป๊ก
โอเค
อ๋อ
แล้วก็แล้วไงต่อ
เอาอยู่ว่างวันไหนครับ
เอาถามชื่อ เอาชื่อ เจ็บ
อะไรวะ
คำถาม
มันกินจะหมดแก้วแล้ว
อ๋อเริ่มเริ่มเมาแล้ว
ถามว่า อันนี้เมาหรือเปล่า ชื่อเสร็จปุ๊บถามว่าว่างที่ไหน
จะชวนไปทำอะไร
ตอบว่าบ้านพอดีที่บ้านยังกวาดบ้านไม่
อ๋อ พอดี our
เออ
grandmom อยู่ที่บ้าน
ประมาณนั้นแล้วทำไมแล้วทำไมยูแบบสมมติสมมติเจอคนที่ถูกใจใน
and then uh
Instagram you direct message นะ
dialect
ใน direct message ใน
message on
Instagram ไม่ค่อยทำ
อ่ะ ไม่ค่อยทำเพราะว่าอะไรกลัวโดนแคปหน้าจอประจานเหรอ
ใช่ บางบางทีผู้หญิงคุยกับผมใน Instagram ที่อยากที่อยากเจอไอ
เอา แต่อยู่ทำไงมองดูแล้วก็ปล่อยผ่านไป
อันนั้นผมถามอยู่ว่างวันไหน
ว่างวันไหนครับ
เหมือนเดิมคำถามเดิมมาอีกแล้วอยู่วางวันหน้า
ว่างวันไหน
เป็นคำถามยอดฮิตสำหรับจูเลียน
ไหนดู ไหนดูหน้า ไหนดูหน้าสิ
You have a free time what a day I want to date with you เออแล้วยังไงผู้หญิงผู้หญิงตอบอะไรผู้หญิงตอบอะไร
วางวัน ไปวางวางจุบาน
อ๋อ ก็ธรรมดาผู้หญิงบอกแบบวันไหนที่ว่างอันนั้นเจอกันวันนั้น
แล้วไปทำอะไรก่อน
อ๋อก็ส่ง schedule มาให้เลย
เออ
ไปทำอะไร
ไปทำอะไรบ้างไปทำอะไร
ใช่
ส่วนใหญ่เวลาไปเดทไปทำอะไรก่อน
อ๋อ ธรรมดาไปกินอาหาร
ออกไปกินอาหารอ๋อ
ไปกินอาหาร
ใช่
ไฮโซ
เราจะบอกว่านี่ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองเป็นไงบรรยากาศโอเคปะ
โอ้ยจะสองเหมาะกับการ
สบายก็
มาก
โรแมนติกเลยอ่ะ
เงียบๆหน่อยอ่าแบบเหมาะกับเป็นคู่ๆ
มันเป็น private เนาะ
สำหรับคนที่แบบมาเดท
เนาะ
ใช่
มาเลยแล้วอยากต้องการความ privacy
สำหรับใครที่แบบว่าชอบต้องการแบบจัดงานด้วย
private
private ด้วยแล้วจัดงานแบบเป็นส่วนตัวคือข้างล่างอาจจะมีแบบเขาเขียนดนตรีคนช่อบมาอะไรเงี้ยแต่ว่าข้างบนแบบอยากจัดงานก็คือจัดได้เลยคิดธีมได้ด้วย
แบบปิดเลี้ยง ใช ใช่
เซอร์ไพรส์แต่งงาน
เก่งมาก
เอ
อ่า
อขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์วันเกิดมาสายอะไรอย่างเงี้ย
เอ ยไม่จบเอออ่ะต่อไปเรามาพูดเรื่องอาหารดีกว่าตอนนี้เขามีกุ้งมาสามตัว
เป่ายิงฉุบ
กุ้งอันนี้เขาว่ามันเป็นอาหารแบบพวกแบบประมาณแบบเอาของทานเล่นจิบกับไวน์ของทานเล่นอ่ะเดี๋ยวลองชิมดู
เป็น
Appetizer
อ่าอะไรอย่างงี้
appetizer
อ่าแล้วจานนี้ก็เป็นพวกเป็นยำเหมือนพริกไทยดำเนาะ
หิวแล้วหิวยัง
ลอง
ใช่ใช่ใช่หอม
พริกไทยดำเออ มันเป็นพวกยำทะเลและนี้อันนี้ขอแนะนำเลยอันนี้ขอแนะนำเลยนี่
เนื้อย่าง
ยำเนื้อย่างคือกินแล้วกินอีก
อุ้ย น่า
สำหรับคนที่แบบ
คือร้านนี้จะบอกว่าส่วนตัวเป็นคนมาบ่อยมาก
แล้วเนื้อที่นี่เขาไม่ใช่เนื้อธรรมดานะเป็นเนื้อ
สำหรับใครที่ชอบทานเนื้อนะคะ
เอาละครับ
แบบเนื้อเนื้อน้ำข้าว
เนื้อนำข้าวออสเตรเลีย
อืม
ย่า
อร่อย
you know
คือเนื้อที่นี่มันไม่ติดมันไม่ติดเพดานลิ้นอะ
แกน
มันไม่ติดอะไรติดฟันไหมคะ
อร่อย เออ
ไม่ติดเพดานนะติดเอ่อคอหอยเพราะมันแบบรสชาติมันอยู่ที่คอหอยอยู่เลยก่อนที่จะกินอ่ะ
เฮ้ย ต้องถูกต้อง
มืออ่อนเลยค่ะจิ้มไม่ลงเลยติดคอหอย
เอา แอนเดนอันคิง
อ้าว
ชอบชอบแฟนชอบบรรยากาศแบบนี้ไหมชอบ
แฟมชอบ
อืม
มันดูเป็นส่วนตัวดีแล้วก็
มัน hangout สำหรับแบบพวกแบบ first jobber เนอะแบบทำงานเสร็จแล้วมา hangout กันศุกร์เสาร์อะไรเงี้ย
สำหรับใช่ after work อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วมันจะแบบคุยกันแบบสบายๆเรื่อยๆอ่า
เลยจะเป็น meeting เล็กๆเออใช
เงียบ เงียบๆคุย
่
แต่ก็มีเสียงเพลงให้ฟังไม่เบื่อ
เงียบ
ใช่
เออ
อาหารอร่อยด้วยที่สำคัญ
โอ้ใช่จริงๆนะทุกอย่างเนื้อดี
บรรยากาศดีด้วยใช่
มันทำให้เราอยู่เรื่อยๆกินเรื่อยๆได้ไง
วัตถุดิบดี ใช่
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนายแบบของเราสองท่านนะครับน้องจูเลียนนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับแล้วก็น้องมินนั่นเองนี่
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ
ก็ขออวยพรให้ทั้งสองท่านนะครับก็รวยๆแล้วมีผลงานในวงการบันเทิงต่อไปเยอะๆด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็
ครับ
ขอบคุณมากๆด้วยแล้วก็สำหรับวันนี้ใครที่ติดตามรายการเลียขอบปากนะครับก็เพียงแต่กดไลค์กด
นะคะ
subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาใต้ข้างล่างนี้นะแล้วก็ทุกคนนะใครอยากมากินอาหารที่ร้านแบบนี้ดีๆแบบนี้ที่
กดไลค์ subscribe
Buzz Cove Restaurant สุขุมวิทยี่สิบสองนะกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเขาบอกว่าที่นี่เขาแจกใบละนะฟังดีๆนะดูปากดูปากมูลค่า หนึ่งพัน บาทเลยนะสามรางวัลเน่ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับได้แล้วกด Subscribe ด้วยสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนแล้ว อี พี หน้าเราไปพบที่ไหนนะเดี๋ยวติดตามดูเนอะกับรายการที่มีชื่อว่า
เลียขอบปาก
เลียขอบปากจ้า บา
บาย
ย
สวัสดีค่ะทันชยนัทมณีสินนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Buzz cove นะคะ อยู่ตรงสุขุมวิทซอยยี่สิบสองนะคะ เป็นแนวในส่วนของการตกแต่งร้านแจ๊สไวน์บาร์นอกจากร้านอาหารนกยังมีในส่วนของธุรกิจอย่างอื่นนะคะ ใในส่วนของตัวสปาคลินิกแล้วก็ ภายในปีนี้สิ้นปีเราจะมีในส่วนการเปิดออนเซ็นที่สุขุมวิทยี่สิบด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจจะเข้ามาที่ร้านนะคะ นอกจากดูรายการเลียขอบปากแล้ว ใครที่มาจากรายการเลียขอบปากอะค่ะ ทางเรามีส่วนลดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ท่านแจ้งว่ามาจากรายการนี้นะคะ หรือกดไลค์กดเพจกดแชร์อะไรก็ได้ มาที่นี่นะคะ เรามีส่วนลดให้ทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเบอร์โทรที่สามารถรับจองโต๊ะติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า สี่ หก หก สี่ หก นะคะ ติดต่อนกได้เลยค่ะ โดยตรงค่ะ